ทุน 13,500 นะครับ ไหนวะ ขอช่วยล้างแค้นให้หน่อย สีม่วง 93เขาไม่ได้ระบุมานะว่าเขาต้องการ เบ็ดไหนอะไรแต่ว่ายอดเยอะๆขนาดนี้ เอาเลยมึง 93จัดให้ จะรอดแล้วกูรอดอีกโอ้โหเจอเคสใหญ่ๆทักมาเยอะมากครับช่วงนี้ คือผมก็ไม่สามารถทำให้ได้ทุกคนนะ เพราะคืองานผมก็มีนะครับ เล่นผมก็ต้องเล่นเอง นะครับเข้าใจผมด้วย
มาเจอคุณพี่ตัวจริง แล้วขนลุกนะ เลยรู้สึกขนลุกนะคะเพราะว่า ดูนะแต่ไม่ได้ว่าพี่เขาไปเจออะไรมาหรือเปล่าเพราะว่ามอง
สวย
รู้เลยว่า สิ่งที่เห็นนะคะมันเป็นเหมือนกับมันเป็นเหมือนทุ่งนากว้างๆเป็นเหมือนทุ่งนากว้างๆมีเสียงได้แล้วก็พี่เขาไปเจออะไรในใต้ดิน
โอเค โอ้ย ทุน 13,000
ที่เขามานั่งคุยรู้เลยว่ามี
ทุน 13,000เหรอ
คือพี่คนนี้ต้องทำ
เอาวะ เหลือ 40,000 แล้วกันเนาะ
คือเส้นทางตรงนี้ในสมัยก่อน นะคะแล้วก็จะมีของใช้โบราณ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเครื่องภาชนะดินเผาต่างๆ อยู่ในใต้ดิน จึงได้เห็นรูปผู้ชายคนหนึ่งรูปหนึ่ง
40,000 แล้วกันนะครับ
แล้วก็
อ้าว
แล้วก็ คุณนะคะ เป็นเหมือนโครงกระดูกแล้วก็มีคนสมัยก่อน
จ่ายดีเว้ย จ่ายดีแบบนี้มันต้องมีอีกตัวแล้วเพื่อน
เป็นเส้นทางเดินทางโบราณ เหมือนกับเขาทำสงครามสมัยก่อนได้สัมผัส
นะจ่ายดีเห็นไหมครับ ผมว่ามาว่ะ ทรงนี้ผมว่ามาว่ะเพื่อน ดูกันยาวๆ กองเชียร์ใจถึงอยู่แล้ว เฮ้ย เอา ชิบหายแล้วเพลินมือ
ปรากฏว่าพอไปแจ้งความเสร็จปั๊บเนี่ย ทาง สิ่งเนี่ยมา และมันเป็นโครงกระดูกที่ปรากฏไม่ใช่ของคนที่ถูกฆาตกรรมแต่เป็นโครงกระดูกโบราณหลายพันปี นะครับแล้วพอขุดไปขุดมาก็เจอไห ไว้เจอโครงกระดูก ไปหมดเลยนะครับปัจจุบันนี้คือพี่สมเกียรติเนี่ยอยู่โครงกระดูกอยู่ นอนอยู่ที่นั่นเลยนะฮะ
โอ้ทำกูกดดันเลย
โครงกระดูกในสมัยโบราณ เกิดขึ้นว่ามีคนเนี่ยขโมยของเนี่ยที่พี่สมเกียรติเขาพูดมานะครับขโมยไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปคืน ปรากฏว่าเจอวิญญาณที่อยู่ในไหวิญญาณของโครงกระดูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมารังควานทุกคนที่เอาไปโจรก็ นะครับวันนี้เลยอยากจะมาเจอเราเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์เรื่องนี้กัน นะครับอยากให้พี่สมเกียรติเล่าก่อนว่าตอนจุดเริ่มต้นที่เจอ เราครับ เขา
คลิปจะยาวไปแล้วเพื่อน5 นาทีกว่าแล้วชิบหายแล้วกู
ที่ ลอกหน้าเพื่อปรับสภาพ ลอก
เออ สัตว์ ต้องมาดิ พอพอโอ้ยเหนื่อย โอ้โห โอ้โห เหลือเท่าไหร่บอกมาดิ56,000ใช่ไหม มามึงมา ไม่ใช่เงินกูกูกดเอามันนะ
อยู่ในอยู่ใน ที่สังเกตแล้วคราวนี้เดี๋ยวพอเราเจอกระดูกเสร็จปั๊บเราไปแจ้งความไปบอกตำรวจ ไม่บอก ไม่บอก
50,000พอนะ เอา3ตัวอีกสัก อยู่แต่เบ็ดนี้เหรอ แสนไปเลย เออ นั่นแหละ ทีเดียวจบ ไอ้เวน สุดสุดพอเหนื่อย วู้ เนี่ยมือยังไปอีก <laughs> พอครับพอครับโอ้ยม่วง93มึง ทำกูเหนื่อยว่ะ 110,000ไปครับยินดีด้วยครับผมสงสัยจะมีแจกกันอีกแล้ว พี่น้อง